มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุประกาศฉบับที่หนึ่งมวลอากาศเย็นระลอกใหม่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมอุตุประกาศเรื่องอากาศหนาวเย็น บริเวณประเทศไทยตอนบนและคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทย ซึ่งจะมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฉบับที่หนึ่ง ระบุว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีน จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้นะคะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีอุณหภูมิลดลง และมีลมแรง โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอุณหภูมิลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนภาคเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออกจะมีอุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงรวมทั้งระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งและลมแรงนะคะสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและก็ทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้นค่ะโดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรส่วนอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรทะเลอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ จึงขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและก็ทะเลอันดามันควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสำหรับเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็น ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือ ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ถึง หนึ่ง สาม และ หนึ่ง แปด สอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประกาศวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ห้านาฬิกาค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ